ครับมื้อนี้เจอกับเมนูปิ้งหนูครับมื้อนี้ สิมีปิ้งหนูพุก ตัวใหญ่ๆครับมันๆ แล้วก็แม่นี่แนวสดพร้อมครับแกงหน่ออ้อย
แกงยอดอ้อย
อืม มันเป็นหน่อล่ะครับคนเพิ่นเอิ้นพากันเอิ้นยอดอ้อย
เป็นนออ้อย
ต้มให้มันจืดๆแล้วก็เอามาปรุงครับใส่ข้าวเบียร์พริก ปลาแดก
เด็กแฟนคลับเด้อ
ข้าวเบียร์เขา เขามาตำนะครับข้าวเบียร์กันเลย
เด็กแฟนคลับเด้อนี่เด้อแซ่บ
แล้วก็มีน้ำยานางครับ กำลังเสร็จแล้วก็แม่เฮ็ดอัน สิ้นแสปลาค่ออีกแล้วครับ แล้วปลาค่อใหญ่มาเดี๋ยวสินึ่งครับมื้ออื่นเช้าหัวมันนึ่ง เครื่องโตหนึ่งครับเฮ็ดสิ้นแห้งนำ เอาสิมาต้มให้เบิ่งล่ะครับมันตายก่อน เลยเฮ็ดสิ้นแห้งเลยเอียบไว้เทื่อหนึ่งเลย
แล้วมันมีน้ำสดจังหน่อยเนาะ
งาน
เอาเฮ็ดมันแข็งโพดพอดี
นี่ครับแกงยอดอ้อยหรือว่าหน่ออ้อย
อืม
แซ่บนัวปลาแดกแซ่บอยู่แล้ว แล้วก็แม่ได้ผัก ดอกผักตบมาอีกแล้วครับ ดอกผักตบชวามัดจักบาทแม่
เขาขายมันละสิบมันอึดแต่เด้เพราะว่า
มัดละสิบบาท
เขาเหมา
แล้วก็ผักกาดซอยแม่ว่าสิซื้อมาเฮ็ดส้มผักครับไปกินกับป่นนำแม่เด้อ
อืม
คือแซ่บ แล้วก็สีดน้ำปลาลงไปแล้วครับ ใส่น้ำยานางแล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกอีกบ่ ปลาแดกยังแม่ปลาแดกกัน
เด็กเก่าเด็ก แฟนคลับหมดละมันเก่า
เอาละ
ที่ว่าแซ่บ
ครับดอกผักตบลวกเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มีแม่ว่าอั่นปลาซิว
ชื่อสตี
ซิวทะเล ข้างไฟครับที่นี่
ไว้ใส่ผักอีตูกินได้
เบิ่งปลาซิวทะเลต่อ
ไม่สิพ่น
ซิวทะเลแม่ว่าทอดมา ก็มีกุ้งทอด ครับรอเบิ่ง ปิ้งหนูครับเมนูอีสานบ้านเราหากินยากครับซุมื้อนี้ หนูตัวนี้ซื้อมาครับ ตัวละร้อยยี่สิบบาทครับตัวใหญ่อยู่ หนูนาหนูพุกบ้านเรานี่ล่ะครับ เฮ็ดจั่งแม่ทีนี้
จะเละท้องหนูเนาะ
อ๋อ
เอาขี้มันออก
เดี๋ยวแม่แล่ท้องหนูครับเอาขี้ออก แล้วก็เอียบเบิ่งตอนเอียบครับผม
เอา
นี่ครับ แล่เสร็จเรียบร้อยครับ เอาเครื่องในออก ก็สิหมัก ก็หมักสูหนูสูตรยายตึงครับ ใส่อิหยังแหน่แม่ เอาแบบบ้านๆเราเลย ครับน้ำปลา
ปลากับเกลือ
เกลือครับ มันอยู่บ่แม่หนูตัวนี้
บ่มันปานใด
บ่ หนูบ่มันปานใดแม่ว่า
คันหนูมันเป็นหนูน้อยๆจ้ะจั่งมัน
อืม
เกลือไอโอดีนหน่อย
บ่ใส่เกลือก็ท้อคือเก่าแม่
เกลือกระท้อบ่ได้เปิด
บ่ได้เปิด เกลือนี่ก็แซ่บคือกัน
แต่สิเค็ม
ครับทีเด็ด
มีแต่สิเค็มนั่นล่ะ
ผงวิเศษมาแล้ว
โอ้ยบ่ออก
โรยใส่มันทั่วๆ
โอ้ยบ่ออก
กินกับอั่นแจ่วบักกอก เบิ่งแม่ตำแจ่วบักกอกครับจักหน่อย แซ่บแซ่บ ปิ้งร้อนร้อนกับข้าวเหนียว ถูดากมันนำ นี่นะครับส่วนมากก็มีแต่อ่อมปิ้งนี่มัน มันได้น้อยเราต้องอ่อมมันจั่งอิ่มกันครับ แต่มื้อนี้ก็กินปิ้ง
โอ้ยบ่กินนำ
สิเค็มเด้อแม่
เค็มตัวจั่งประหยัด
อืม
เค็มจั่งประหยัด
วิธีใส่หีบมีสูตรอยู่บ่แม่
โอ้ย
ใส่ธรรมดานี่บ่
เหยียบเค็มเดะนี่เหยียบเค็มเด้เกลือ
อืมนี่แหละครับบ้านบ้านของแท้บ่มีซอส
เกลือไอโอดีน
เกลือน้ำปลาชูรสแค่นี้ สมัยใหม่เราก็ใส่ อั่น น้ำมันหอยได้ซอสปรุงรสได้ครับบ่ผิดคือเก่าใส่น้ำตาลก็ได้คนมัก แล้วแต่ไผชอบรสใดครับจัดเอาเลย แต่แบบเคยกินมาแต่น้อยก็แบบนี้
เอ้าคือย่างมาดูแท้วะ
เขาปั้นมาแต่ไหนนี่
หาหนู
ได้กลิ่นหนูซั้นบ่มาดมเบิ่งกันนะให้ปั้นดมเบิ่งกันนะ
มาดมหนูนี่แหละหนูสดหนูดิ้นนะ
บ่
สนใจ หนูนี่บ่สนใจ
คนนะแม่
บ่สุกแล้วบ่
แกงยอดอ้อยไปนำครับ สุกแล้ว ยอดอ้อยเพราะว่าต้มสุกมาแล้วครับจักบาทแม่ยอดอ้อยถุงนี้
เศร้าบาท
ซาวบาทครับ แต่ก็ต้องได้ซื้อน้ำยานางสิบบาทบ่แม่ ซื้อน้ำยานางนำพร้อมครับเป็นสามสิบบาท นอกนั้นก็พริก ชูรสปลาแดก น้ำตาลมาแล้วบัดทีนี้ แกง แกงยอดไม้ก็แกงแบบนี้แหละครับสูตรยายตึง แกงยอดอ้อยมันสิคือกับแกงยอดไม้เลยบ่แม่
อืม
อันเดียวกัน ใส่น้ำตาลลงไปครับ
จั่งนัว
มันเฮ็ดให้นัวขึ้นแม่ว่า หน่อไม้ก็สิหวานพร้อม
เก็บกระโปรงแล้วบัดนั่งแมว
ไปทางหุ่นไปทางหลัง
อีตัวไปใส่
นี่ดีดีทับอยู่ทับกันนี่ทับ ทับกันนี่ทับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักเลงปั้นก่อนนะ วันนี้อาบน้ำแล้วว่าจะได้ไปตลาดยายตึงไม่ให้ไปด้วยฉันบอกเครียดเลย อาบน้ำแล้วเอาไปค้างกันไว้ในห้องฝากไว้เฉยเว้ย ปั้นน้อยใจกลับมาเนี่ยตึงกลับมาเองไดกว่าแม่ คาบเกือบสิทธิ์
ข้าวเปลือกแล้วมันสิ
คาบเกือบยายตึงเลยบ่นี่บ่ให้ปั้นไปน้ำบ่เห็นบ่
ประสดเลย
เออไปสดเลยยายตึง คาบพาคาบเกือบซิดบึมบั่มบึมบั่มนั่นมา นั่นกลับจากตลาดไม่ให้ปั้นไปด้วยอีกต่างหาก
แม่ให้ตูใส่ให้เบิ่งเลย
หนึ่งตัว ครับสุดท้าย เอาอีกตู้ใส่ครับ ก็จบ แกงหน่อไม้แกงสิล่ะครับสูตรยายตึง แกงยอดอ้อยก็คือกัน มีแฟนคลับว่าอยากเบิ่งหมกหน่อไม้ว่าซั่นแม่
อืมเดี๋ยวต้องเบิ่งมีหน่อไม้มาก่อน
อืมแล้วก็หมกเห็ดว่า
โอเคของขาว
เห็ดอิหยังก็ได้
มันตั้งเตาเตาบ่
หมกโลด แม่น
เสียบเพราะเป็นหยังนะผู้ผู้เฮ็ดผู้เบิ่งติ
แซ่บบ่
เสียบ
แซ่บเด้อครับบ๊ายบาย
อือ
ต่อไปปิ้งหนูครับที่นี่แล้วก็ตำแจ่วบักกอก
โอ้ใส่ ใส่ปากเลย
เอาทางไหนลงก่อนแม่ ทางหนังบ่
เพราะว่าปากหนู
โอ้ย ครับเมนูสุดแซ่บแถมภาคอีสานครับปิ้งหนู ไม่ นะครับมื้อแม่ว่าสิเฮ็ดแจ่วบักเขือเขือ
เออ เฮ็ดแบบเคี่ยวๆเผา
เคี่ยวเผา
เผาไฟ
กับหนึ่งปลาคอ
เผาบักพริก ใช่
เคยกินอยู่ริมโขงว่าซั่นแม่ว่าแต่สมัย
ทั้งโขงก็ต่ำให้เบิ่ง
เขาเจ้าเขาเจ้าปลูกบักเขือเคี่ยแล้วก็ได้ตำแจ่วบักเขือเคี่ยสู่กินติดใจว่าซั่น
ก็จะเผา
นี่ครับ สิเผาแล้วก็
เผาบักพริกเผาบักเคี่ย
เผาเผาพริกเผากระเทียม แม่แม่ตำแจ่วบักกอกครับที่นี่กอกสดๆขาดบ่ได้คือผักหอมป้อม
ก็ของปลอมพื้นบ้านเนาะ
พื้นบ้านมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
แต่กี้นอนหน้าก็พอ
อืมสิเป็นจั่งซี้พื้นบ้านเรา
ตำมันเพิ่นได้หนูมาปิ้ง
เออ
ตำแก้วประกอบใส่ผักหอมป้อม
จำมาที่นี่
โอ้ยเสียบว่าซั่น มันนมบ่นี่แต่กี้มันเสียบมันหิว
อายุหลายมากินข้าวบ่แซ่บบ่แม่
กินได้นิดหน่อย
แซ่บคือเก่านั่นล่ะ
ก็ว่าจะกินกินได้นิดหน่อย
อืม นี่ครับมันปิ้งหนู
กินบ่ได้หลายมัน
มันหมูนี่ กำลังเริ่มแห้งแล้วครับ
น้ำมันกับน้ำมันพืชเบิดก็ได้
แม่น เขาใส่อีหลีเด้แม่ โอ้ยมันอยู่นี่
มันอยู่น้ำมันหยัง
แม่นบ่ต้องใส่ดอก เอาแบบเดิมๆมันโลดใส่น้ำมันหมูให้
น้ำมันพืช
นะครับโอ้ยน้ำมันพืช
มันเป็นได้มาแต่บ่มันเนาะ น้ำมันพืชใส่
แม่นเห็นเขาเปเฮ็ดอยู่เอาน้ำมันอ่อมสิบ่
อืม
หมูมันอยู่ก็ใส่คือเก่ามันแฮ่งมันแฮ่งแซ่บความหมาย
อืม
พริกต้องพริกใหม่ใหม่พร้อมเดะแม่มันจั่งตำแซ่บ พริกบ่ใหม่ปานใด ตำโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ
กินบ่เบิด จำบ่เบิด
บีกับปิ้งหนูแซ่บแซ่บข้าวเหนียวร้อนร้อน ครับบ่ใส่กระเทียมบ่แม่
บ่ใส่หอมป้อม
อืมครับสูตรแม่บ่ใส่กระเทียมนะครับแจ่วบักกอก ใส่แต่ผักหอมป้อม
เปลือกบ้าน เอาข้างหน้ามันลง ข้างหลังลงข้างหลังมันสิไหม้
โอ้ยเป็นตาแซ่บตับสดสดเลย จึ๊บ ไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับไฟอ่อนอ่อน ตำพริกให้มันละเอียดก่อนครับขั้นแรกให้มันมุนๆก่อน นี่ครับแจ่วกินกับปิ้งหนูแซ่บ ครับมื้ออื่นรอเบิ่งแจ่วบักเขือเคี่ยครับ
อืมเกลียด
บักเขือเคี่ยกินกับนึ่งปลา
เครียดของ เครียดของ
แล้วก็เอาซุมผักอันนี้นึ่งใส่แต่ว่าผัก กาดหินนี่สิเฮ็ดส้มผัก ล้างน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็หั่นลงไป ต้องตำพริกก่อนบ่แม่
อืม
ใส่หลายแฮ่งแซ่บบ่รึใส่พอดี
ใส่หลายแล้วอืม
โอ้หลายตัวนี้
ใส่หลายแล้ว
กอกนี่ต้นใดมันแซ่บแฮ่งแซ่บเด้อครับบักกอก มันถ้ามันแซ่บมันสิออกหวานฝาด เปรี้ยวสามรส ถ้าส้มซื่อซื่อก็บ่แซ่บถ้าฝาดเลยคักเลยก็บ่แซ่บ
อืมหอม หอมบักกอก เอาไปแดกตอน
ตอนนี้ก่อนครับ
ไปแดกตอน
มีดมีดมีดตก พวนนักเลงปั่นโอ้
เอายังลูกนอนอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องเฮาให้มันลำบาก
อืม สีกจักหน่อยบ่แม่
อืม
จำง่าย แดกยายตึงเองครับ แดกตอน สูตรใส่ข้าวสารนะครับเนื้อมันสิแข็งบ่มีเหม็น เนื้อแดงจึ่งครึ่งพร้อม เฮ็ดแจ่วบองแซ่บบ่มีขีด
ใส่จักตัวว่าปลาร้า
สองแม่สอง
นี่ดอก
บ่เข้มบ่
อืม
เดี๋ยวสิ สิสีกน้ำมันนั่นล่ะ ก็มีแม่ได้แมงดามานำนะครับว่าสิเฮ็ดแจ่วกินกับนึ่งปลาพร้อมจักบาทแม่สองตัวนี้
ข้าว
ตัวเทิกบ่ตัวนี้ ตัวแม่บ่แม่
เมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งเขาว่า ตัวผู้มันสิหอมเด้
ตัวผู้ตัวน้อยบ่
ตัวน้อย
ตัวผู้ตัวน้อยมันสิหอมครับแมงดา ชูรสน้ำปลาครับ ปลาแดกตอนชูรสน้ำปลาผงชูรส แดกแซ่บนัวมาหยอดอีกบ่แม่บ่ใส่เลยบ่ ไม่แซ่บแล้ว
แบบแล้ว
ใส่รวมมันนัวครับ มันสิกลิ่นหอมดี
พริกด้วยนะ
ตำก่อนนะแม่ล่ะเบิ่งก่อน อืม แค่นี้บ่แม่
อืม แซ่บแล้ว
เดี๋ยวหนูสิไหม้ก่อน แม่นไหม้หรอวะโอ้ยอย่างงามเลยแม่
กินดู
ถ่ายรูปกันครับที่นี่ ปิ้งหนูครับผม เดี๋ยวน้ำมันมาทาครับน้ำมันพืชมาทา ว่าหนูมันบ่มันตอนต้องทาตอนมันใกล้สุกมันหยอดลงไปครับ จั่งสิแซ่บครับมันสิเฮ็ดให้หนูมันขึ้น เมื่อกี้นี่บ่แม่ แซ่บครับบัดทีนี้ เนื้อมันสิกลมกล่อมขึ้นมากเลย แต่มันหอมครับมันเป็นสัตว์ป่าบ่แม่
อืม
แม่ว่าสัตว์ป่ามันสิหอม มันสิมันนี่มันเป็นหนูอยู่หม้องใดก็แม่หนูอยู่น้ำ
หนูอยู่โน่น
อยู่โนน
หนูนี่มันอยู่หากินนำน้ำ
หากินนำน้ำเลยบ่ค่อยมัน
บ่ค่อยมัน
ถ้าอยู่นำโนนนี่มันแม่ว่า
มันโคตรมัน สิบ่มีแหล่งน้ำ
อืม ป่าอ้อยจั่งซี้แม่ ถ้ามันกินน้ำมันสิบ่มันแม่ว่า นี่ครับผม
เนี่ย มันบ่บาดนี้
<laughs> มันคักเจอกันตอนกินครับผมสุกแล้ว
อืม